คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะรัฐมนตรีท่องเที่ยวค่ะเตรียมเสนอศบคอนุมัติแผนเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแบบไม่กักตัวนะคะก็ได้มีการกำหนดระยะเวลาคือเดือนมกราปีหน้าส่วนการท่องเที่ยวสำหรับคนไทยค่ะก็ที่จะปลดล็อกแล้วนะคะให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นสามารถเดินทางท่องเที่ยวในประเทศได้ในช่วงเดือนตุลาคมแต่ส่วนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีเงื่อนไขด้วยว่าต้องฉีดวัคซีนให้ครบ2โดสก่อนนะคะ หลังได้หารือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวนะคะว่าในเดือนกันยายนนี้ค่ะจะมีการเสนอที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าศบค ให้มีการอนุมัติเปิดพื้นที่ 30 จังหวัดต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแบบไม่กักตัวเริ่มวันที่ 1 ตุลาคมนี้ใน 4 จังหวัดก่อนนะคะทั้ง 4 จังหวัดนี้ก็มีเชียงใหม่ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีแล้วก็ชลบุรีค่ะส่วนกรุงเทพมหานครจะเลื่อนไปเป็นเดือนพฤศจิกายนเพื่อให้ประชาชนฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มซึ่งก็ตามที่ได้มีการประกาศไปก่อนหน้านี้นะคะว่าต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครฉีดให้เกิน 70% ก่อนนี่คือในส่วนของการท่องเที่ยวในประเทศไทย ส่วนจังหวัดนำร่องค่ะอย่างเช่นภูเก็ตเกาะสมุยเมื่อครบ 7 วันแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถเดินทางไปเที่ยวต่อได้อีก 25 จังหวัดเริ่มวันที่ 15 ตุลาคมนะคะกรณีเปิดแบบไม่กักตัวทั้งประเทศค่ะก็จะมีการดำเนินการนะคะตามดีเดย์คือวันที่ 15 มกราคมปีหน้า นอกจากนี้ในต้นปีหน้าค่ะจะทำ bubble travel ด้วยก็มีการแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวกับทางฝากฝั่งของกัมพูชาเมียนมาลาวและก็มาเลเซียเพราะว่าสามารถสร้างรายได้ให้ถึงปีละ 200,000 ล้านบาท ส่วนแผนเปิดให้คนไทยท่องเที่ยวภายใต้โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 และโครงการทัวร์เที่ยวไทยปัจจุบันยังมีกรอบเงินกู้คงเหลือรวมประมาณ 10,000 ล้านบาทซึ่งจะเสนอให้ศบคให้คนไทยเที่ยวผ่าน2โครงการนี้ในเดือนตุลาคมนี้นะคะจากนั้นเดือนพฤศจิกายนค่ะจะเสนอให้เที่ยวได้ทั่วประเทศแบบไม่มีเงื่อนไข ด้านโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สถานการณ์ขณะนี้เริ่มน่ากังวลหลังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเกินวันละ 200 คนนะคะซึ่งนายณรงค์ วุ่นซิ่วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยอมรับว่าการแพทย์ที่ภูเก็ตเริ่มวิกฤตแล้วแต่ยังต้องรักษาแซนด์บ็อกซ์ไว้เพราะเป็นทางรอดเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไป หากดูตัวเลขรายได้จากแซนด์บ็อกซ์นะคะช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาก็ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมมาจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมมีชาวต่างชาติเข้ามาแล้วกว่า 26,000 คนสร้างรายได้กว่า 1,600 ล้านบาทค่ะ
เดี๋ยวรอการอนุมัติจากศบคอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรื่องของการจะอนุญาตให้เดินทางท่องเที่ยวกันนะครับก็นับไปตั้งแต่1ตุลาคมนี้ล็อตหนึ่งพฤศจิกายนล็อตหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อีกล็อตหนึ่งค่ะ
นะครับก็เป็นไปตามขั้นตอนก่อนที่จะไปเปิดทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ย15 มกราคมใช่ไหมฮะต่างชาติเข้ามาได้โดยไม่ต้องกักตัว
ค่ะถูกต้องค่ะ